สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นนะคะ และวันนี้นะคะ นุ่นมีรถเก๋งนะคะ เป็นรถ Altis บอกเลยนะคะว่าคันนี้เพิ่งหลุดจองมาเลยนะคะ ก็สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ นุ่นบอกเลยว่าสวยสดรถใหม่มากๆนะคะ และที่สำคัญไมล์น้อยสุดๆกันไปเลยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ นุ่นมาพร้อมกับ Toyota Altis นั่นเองนะคะ หนึ่งจุดหก ตัว G คันนี้ได้เป็นปี สองพันสิบแปด ด้วยนะคะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน ปลายๆ เก้าพัน ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนปีที่ลูกค้าจะผ่อนนั่นเองนะคะ ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ นุ่นก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้กับนุ่นด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดแล้วก็รับชมคลิปถัดไปนั่นเองนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวนุ่นพาเดินดูรอบตัวรถกันก่อนเลยดีกว่านะคะ สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ได้เป็นตัวโฉม Minor Change ปี สองพันสิบแปด นั่นเองนะคะ ก็กระจังหน้าของเขานะคะ จะทำมาจากโครเมียม สอง เส้นนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับโลโก้แบรนด์หลักอยู่ตรงกลางนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ของ Toyota นั่นเองสำหรับ Toyota นุ่นบอกเลยนะคะ เป็นรถที่ดูแลรักษาง่าย อะไหล่ไม่จุกจิกนะคะ ช่วงล่างนิ่ม ภายในกว้าง และที่สำคัญ มีศูนย์ให้บริการอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ ถัดลงมาในส่วนของหมายเลขทะเบียนนะคะ คันนี้นะคะ หมายเลขทะเบียน เจ็ดกไก่ออ่าง เก้าเจ็ดศูนย์หนึ่ง กรุงเทพมหานครนะคะ ก็คุณลูกค้าจะได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลย โดยไม่มีการเปลี่ยนป้ายใดๆทั้งสิ้นแล้วนะคะเอกลักษณ์โดดเด่นของโฉมนี้อีกหนึ่งอย่างเลย จะเป็นในส่วนของกันชนด้านล่างของเขานะคะ ออกแบบมาเป็น piano black สีดำแบบนี้เลยนะคะ ก็บอกเลยนะคะ โฉมนี้นี่ดูสปอร์ตดูโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของชุดโคมไฟด้านหน้านะคะ ก็ได้เป็นชุดโคมไฟหน้าแบบ Multi Reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daylight ที่เป็นหลอด แอล อี ดี นะคะ เรียงกันสี่ดวงในชุดโคมไฟแบบนี้เลย แล้วก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ ก็อยู่ในชุดโคมไฟแบบนี้เลยนะคะ ชุดโคมไฟนี้ยังใสใหม่วิ้งอยู่เลยนะคะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ คันนี้นะคะมีการติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมเข้ามานะคะ ซึ่งในส่วนของไฟตัดหมอกเองนะคะ ก็ตรงนี้ใช้งานได้เป็นปกตินะคะ มาต่อกันในส่วนของตัวล้อดีกว่านะคะสำหรับล้อของโฉมนี้นะคะ จะได้เป็นล้อแม็กทูโทนปัดหน้าเงานั่นเองนะคะ ตัวนี้ได้เป็นขนาด สิบหก นิ้วนะคะ โอ้โห ในส่วนของตัวแม็กนี่คือบอกเลยนะคะว่าไม่มีรอยปีนฟุตบาทหรือว่ารอยขูดเลยนะคะ มาพร้อมกับยาง Firestone ทั้ง สี่ เส้นเลยนะคะ ซึ่งในส่วนของตัวยางเองเนี่ยได้ยางสัปดาห์ที่ สี่สิบสี่ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ก็ได้ยางค่อนข้างใหม่นะคะ ดอกยางยังลึกๆหนาๆอยู่เลยนะคะน็อตกิฟทุกตัวที่ซุ้มล้อสภาพดีค่อนข้างสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ มาต่อกันที่ด้านแก้มนะคะสำหรับด้านแก้มเนี่ยจะมีในส่วนของตัวอักษร Duo วี วี ที ไอ นะคะ จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยพับหูกระจกนะคะ ตัวนี้ได้เป็นแบบระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็การปรับกระจกก็เป็นระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกัน มาพร้อมกับฝาครอบสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็จะมีการตกแต่งไฟเลี้ยวมาที่หูของกระจกมองข้างนั่นเอง สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ก็มีการติดตั้งฟิล์มให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะ ถือว่าไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปนั่นเอง แล้วก็การเลือกซื้อรถยนต์มือสองให้คุณลูกค้าสังเกตที่กระจกทุกบานนะคะ ต้องเป็นเดิมแท้จากโรงงานนะคะ จะมีในส่วนของสัญลักษณ์ของ Toyota อยู่แบบนี้นะคะ เพื่อบ่งบอกว่าเป็นของเดิมแท้ที่มาจากโรงงานนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยมีในส่วนของสัญญาณการขโมยที่ติดตั้งมาจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ และในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มีการตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของ Altis โฉมนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะ และเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบเบนซินล้วนนะคะ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลย ซึ่งเชื้อเพลิงที่ใช้เองนะคะ จะเป็นน้ำมันเบนซิน ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า อี ยี่สิบ ตัวนี้รองรับถึง อี แปดห้า แล้วด้วยนะคะสำหรับด้านข้างนะคะ โคมสามเหลี่ยมด้านข้างอยู่ครบเลย และด้วยกับสีของตัวรถนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงิน ถือว่าเป็นสีที่ดูใหม่ดูแลรักษาง่ายและทันสมัยอยู่ตลอดเวลาเลยเนาะ มาต่อกันในส่วนของด้านท้ายนะคะสำหรับไฟท้ายของโฉมนี้เนี่ยดูโฉบเฉี่ยวดูเป็นเอกลักษณ์นะคะ มีการตกแต่งชุดโคมไฟท้ายนะคะ ด้วยเส้นโครเมียมในในชุดโคมไฟเลยเนาะแล้วก็จะใช้หลอดนะคะ เป็นหลอด แอล อี ดี เรียงกันเลยนะคะ แล้วก็มีครบเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอยอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันเลยนะคะ มีการเชื่อมต่อไฟด้านท้ายทั้งสองข้างนะคะ โดยคิ้วฝากระโปรงท้ายที่ทำมาจากวัสดุโครเมียมนั่นเอง แล้วก็จะมีในส่วนของโลโก้แบรนด์หลักอยู่ตรงกลางนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ของ Toyota นั่นเอง มาพร้อมกับตัวอักษรโครเมียมที่ติดในส่วนของตัวรุ่นนั่นก็คือ Corolla Altis นะคะ และรุ่นย่อยของตัวรถคันนี้นั่นก็คือ หนึ่งจุดหก ตัว G นะคะสำหรับกระจกบานท้ายนะคะ ก็ได้มีการติดตั้งฟิล์ม ติดตั้งตัวไล่ฝ้า และไฟเบรกดวงที่สาม ทุกอย่างพร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวต่อมานุ่นจะให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของตัวรถคันนี้กันนะคะ ก็สามารถเปิดจากด้านท้ายได้เลยนะคะ หรือว่าจะกดค้างที่กุญแจรีโมทก็ได้ และอีกวิธีหนึ่งที่ใช้กันทั่วไปเลย ก็จะอยู่ข้างเบาะฝั่งข้างคนขับนั่นเองนะคะ ก็สำหรับ Altis เองนะคะ เป็นรถที่มีบอดี้ภายในกว้างนะคะ เก็บของได้เยอะนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย Altis นี่คือตอบโจทย์ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบอดี้นะคะ ห้องเก็บสัมภาระช่วงล่าง แล้วก็ด้วยกับราคาด้วยนะคะ เปิดออกมาด้านล่างนะคะ เราจะพบในส่วนของอุปกรณ์สำรองต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยางอะไหล่นะคะ ถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ควรมีไว้ติดรถนะคะ ไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินนั่นเอง สำหรับโครงสร้างด้านล่างนะคะ ก็จะมีครบเลยเนาะเนี่ยโครงสร้างเดิมๆที่มาจากโรงงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรอยทางมะพร้าว รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ พวกนี้นะคะ ก็เป็นโครงสร้างเดิมๆที่มาจากโรงงานทั้งหมดเลย รีวิวให้เห็นกันอย่างชัดๆกันไปเลยนะคะ ว่ารถสวยจริงๆนะคะ ไม่มีจมน้ำหรือว่าน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะคะ นี่นะเห็นไหมกล้าเปิดให้ดูให้เห็นกันชัดๆไปเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายเนี่ยน็อตฝากระโปรงนะคะ สีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยให้เห็นกันชัดๆใกล้ๆไปเลยนะคะ ว่าน็อตตัวเดิมนะคะ ไม่มีโดนชนท้าย ไม่มีเปลี่ยนด้านท้ายมาหรือว่าถอดไปทำสี สามารถใช้เล็บจิกซีลยางลงโอ้โหซีลยางยังดียังนิ่มอยู่เลยนะคะคันนี้ก็เหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงเลยนะคะ ขอบยางห้องเก็บสัมภาระก็ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋า อ่ะต่อมาเราจะพาไปดูในส่วนของภายในของตัวรถคันนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้จะได้เป็นกุญแจ smart keyless นะคะ คุณลูกค้าสามารถใช้นิ้วสัมผัสที่ตรงนี้เพื่อทำการล็อกและปลดล็อกผ่านตัวประตูได้เลยนะคะ มาต่อกันในส่วนภายในนะคะ ก็สำหรับภายใน หนึ่งจุดหก จี นะคะ จะเป็นสีดำตกแต่งกับสีเบจแบบนี้เลยนะคะ ด้ามเปิดด้านในก็จะทำมาจากวัสดุเมทัลลิกสีเทานะคะ แล้วก็มือเปิดประตูด้านในจะทำมาจากโครเมียมค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ทนทานนะคะ มาต่อกันในส่วนตรงนี้จะเป็นที่ล็อกกระจกนะคะ แล้วก็ระบบ central lock กระจกทั้งสี่บานปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าจะเป็นออโต้สำหรับผู้ขับขี่นั่นเอง ด้านล่างจะมีในส่วนของช่องวางแก้วน้ำเก็บของจุกจิกเล็กๆน้อยๆได้ด้วยนะคะ มาต่อกันที่ภายในนะคะ พอเป็นโฉม minor change ใช่ไหมคะ ก็ภายในตรงนี้ของเขาก็จะเป็นในลักษณะทรงกลมนะคะ ช่องแอร์ก็ตัวนี้ก็คือหมุนได้รอบเลยเนาะ มาพร้อมกับปุ่มสตาร์ทนั่นเองนะคะ มีกุญแจรีโมทภายในรัศมีของเขาสามารถเหยียบเบรกสตาร์ทได้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวล็อกกระจกเอ้ยตัวนี้จะเป็นที่พับหูกระจกมองข้าง แล้วก็ปรับกระจกมองข้างเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลย แล้วก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นปุ่มนะคะ ที่ของเขาติดตั้งเพิ่มเติมขึ้นมา ก็จะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกนั่นเองนะคะ อ่ะสำหรับตัวพวงมาลัยนะคะคันนี้ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดควบคุมจากพวงมาลัยได้เลยนะคะ มาพร้อมกับแอร์แบ็กทั้งหมด เจ็ด ลูกเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวนุ่นให้ดูในส่วนของเลขไมล์ของตัวรถคันนี้กันนะคะ อ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะ สำหรับเลขไมล์ของตัวรถคันนี้นะคะอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าสิบหก กิโลนะคะ เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆเลยนะคะ ไม่มีเขียไม่มีกอ อันนี้เราขายกันตามการใช้งานจริงๆเลย บอกเลยนะคะว่ารถปี สองพันสิบแปด คันนี้มาไมล์น้อยที่สุดและที่สำคัญเพิ่งหลุดจองด้วยนะคะมาต่อกันที่คอนโซลกลางจะเป็นในส่วนของนาฬิกานะคะ ถัดลงมาใกล้ๆก็จะเป็นในส่วนของเครื่องเสียง ตัวนี้เป็นเครื่องเสียงเดิมแท้ที่มาจากโรงงานเลยนะคะ สามารถฟัง ซี ดี วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ ทุกอย่างใช้งานได้เป็นปกติเลย แล้วก็ในส่วนตรงนี้กดเข้าไปได้เลยนะคะ จะเป็นในส่วนของช่องเสียบสาย ยู เอส บี เสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ก็ทุกอย่างเชื่อมต่อกับเครื่องเสียงภายในตัวรถได้เลยเนาะมาต่อกันในส่วนของระบบแอร์นะคะ มาพร้อมกับแอร์อนาล็อกปรับความแรงพัดลม ความเย็นอุณหภูมิ อันนี้คือปรับได้ตามใจชอบเลย มีช่องจ่ายไฟให้ด้วยนะคะ และในส่วนของตัวเกียร์เองเนี่ยได้เป็นเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะของขั้นบันไดแบบนี้เลย พลาสติกตรงนี้ยังไม่มีการแบบลอกออกเลยนะคะ ก็ถือว่าใหม่มากนะคะ มาต่อกันในส่วนของตัวเบาะนะคะ ด้วยกับคันนี้เป็น หนึ่งจุดหก ตัว G นะคะ จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจแบบนี้เลยนะคะ เบาะเดิมแท้จากโรงงาน เลขไมล์ห้าหมื่นเจ็ดพัน เครื่องยนต์ยังนิ่งยังนิ่มอยู่เลยนะคะ สภาพเบาะคือแบบดูใหม่มากนะคะ และที่สำคัญสีเบจเรียบหรูดูแพงมากๆเลยนะคะ มาต่อกันในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็เป็นเบาะหนังสีเบจเช่นเดียวกัน ออกแบบมาเพื่อรองรับผู้โดยสารสามท่านเลยนะคะ มีสาย belt ให้สามเส้น ระยะห่างระหว่างเบาะแถวหน้าและแถวหลังนะคะ ค่อนข้างกว้าง นั่งเหยียดเท้าได้สบายเลยนะคะ มีแผ่นยางรองเท้าให้ครบทุกจุดเลย แล้วก็จะมีในส่วนของช่องจ่ายไฟตรงกลางให้ด้วยนะคะ เพดานด้านบนสะอาดนะคะ ไม่มีรอยขีดขูดหรือว่าเป็นขุยเลยนะคะ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวนุ่นจะพาไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้กันนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูแล้วก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะของตัวรถคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ ขนาด หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะคะ ก็ตัวเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มออกมาจากเครื่องยนต์เลยนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนเครื่องยกเครื่องแต่อย่างใดนะคะ ก็ตัวนี้ตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์ได้เลยนะคะ ว่าตรงกับสำเนาเล่มทุกตัวอักษรเลยนะคะ ดูในส่วนของน็อตฝากระโปรงนะคะ น็อตสีเดิม ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขยับนะคะ น็อตแก้มด้านซ้ายนะคะ สีเดิม เม็ดอาร์ที่เบ้าโช้คสภาพดีค่อนข้างสมบูรณ์นะคะมาเรื่อยๆจนถึงในส่วนของตัวคานนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของคานด้านซ้ายนะคะ แล้วก็น็อตที่เชื่อมต่อระหว่างคานด้านซ้ายและคานด้านหน้า เม็ดอาร์ที่คานด้านหน้าอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ คานหน้าเดิมๆตรงๆแบบนี้เลย โอ้โห คันนี้โครงสร้างสวยจริงนะคะ เห็นไหมน็อตที่เชื่อมต่อระหว่างคานด้านหน้าและคานด้านขวานะคะ แต้มสีจากโรงงานทุกจุดอยู่ครบนะคะ อ่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของคานด้านขวาเนาะ แล้วก็เม็ดอาร์ตที่เบ้าโช้คฝั่งนี้นะคะ ก็สภาพดีสมบูรณ์เช่นเดียวกัน น็อตแก้มฝั่งด้านขวา แล้วก็น็อตฝากระโปรงฝั่งด้านขวา โอ้โห ทุกอย่างเดิมแท้จริงๆนะคะ ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานจะมีในส่วนของสัญลักษณ์ Toyota ประทับไว้อยู่แบบนี้เพื่อบ่งบอกว่าของแท้จากโรงงานนะคะ องค์ประกอบอยู่ครบสมบูรณ์เลย ดูแม้กระทั่งแผ่นกันความร้อนนะคะ น็อตกิฟทุกตัวอยู่ครบเลยนะคะ สติกเกอร์สามจุด ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์โรงงาน สติกเกอร์มอกและสติกเกอร์สีสามจุดอยู่ครบเช่นเดียวกันนะคะ เรารับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะคะว่าไม่มีการชนหนักตัดต่อเครื่องยนต์พลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อนุ่นได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า เก้า นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยนะคะ ก็ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดสั่นกระดิ่งให้กับนุ่นด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนั่นเอง วันนี้นุ่นนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ